สวัสดีครับพี่ๆนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ พร้อมทั้งช่วงเทศกาลก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ขับรถอย่างระมัดระวังนะครับ ด้วยความรักและห่วงใยนะครับพี่ๆเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของผมนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วย เพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ วันนี้ครับจะพามาพบกับ นี่คือพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกนะครับ พระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกของหลวงปู่หาสุภโร แห่งวัดป่าสักวันอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พระชุดนี้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงปู่หาสุภโร และพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบก และพระอาจารย์สุริยันโคสาปัญโย ผมทำคลิปไว้แล้วหลายคลิปนะครับ เชื่อได้ว่าพี่ๆหลายท่านที่เคยเข้ามารับชมคลิปต้องเคยได้ยินประวัตินะครับ เดี๋ยวประวัติการสร้างพระเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับสำหรับประวัติรายละเอียดการปลุกเสกอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยว กดรับชมย้อนหลังได้นะครับ วันนี้จะพามาพบกับความเชื่อนะครับ ก็คือเป็นกุศโลบายนะครับก็คือเป็นตะกรุดเงินตะกรุดทองนะครับ ชุดที่เห็นด้านหน้านี้เป็นเป็นชุดที่เป็นฝังตะกรุดเงินและตะกรุดทองนะครับ ตามความเชื่อเขาก็จะบอกว่า ทำอะไรก็จะมีเงินมีทองเป็นเงินเป็นทองนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นตะกรุดเงินทองสะดือเพชรนะครับนะสะดือก็จะมีวัตถุที่แวววาวนะครับ ก็เขาจะเรียกว่าเป็นสะดือเพชรนะครับ เป็นตะกรุดเงินตะกรุดทองนะครับ ดูครับปิดปิด ปิดหน้านะครับโภคทรัพย์นะครับ รายละเอียดนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ฝากไว้ในคอมเมนต์แรกก็แล้วกันนะครับสำหรับใครอยากทราบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูพระกันเลยนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ องค์แรกนี้นะครับ ก็คือเนื้อน้ำเงินก้นครกตะกรุดเงินทองนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อก้นครกนะครับ ตะกรุดเงินทองหมายเลขเจ็ดนะครับ สะดือเพชรด้วยนะครับ ดูครับ ตะกรุดเงินทองสะดือเพชรนะครับดูครับ ดูมือที่ปิดหน้านะครับ มีความสวยงามมากนะครับ นี่คือเนื้อก้นครกนะครับ สีฟ้าสวยงามมากหมายเลขเจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นนำฤกษ์นะครับ เป็นชุดนำฤกษ์หมายเลขเจ็ด นะครับพี่ๆรายละเอียดพระก็จะมีลักษณะเหมือนเดิมที่ผมเคยทำคลิปมาก่อนนะครับ ถือได้ว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยมมากเลยในตอนนี้นะครับพี่ <laughs> นะครับ ผมทำสังเกตจากที่ผมทำคลิปนะครับ ก็มีผู้ที่ศรัทธานั้นเช่าบูชาไปหมดเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอให้บารมีของหลวงปู่หานั้นคุ้มครองทุกท่านนะครับ ดูครับพี่ๆนี่คือตะกรุดเงินทองนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ เนื้อก้นครกนี้นะครับ ความหมายก็ มีเงินมีทองนะครับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง องค์นี้เป็นเนื้อทูโทนนะครับ ถ้าตามกล่องเขาจะบอกว่าเป็นเนื้อทูโทนขาวเหลือง ตะกรุดทองแล้วก็ตะกรุดเงินเงินทองเหมือนเดิมฝังสะดือเพชรด้วยนะครับ ตะกรุดเงินตะกรุดทองฝังสะดือเพชรด้วยนะครับเนื้อทูโทนนะครับสีขาวสีเหลือง ก็ถือได้ว่าเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับถ้าจะห้อยแขวนนะครับดูครับพี่ๆดูครับ สวยงามมากจริงๆนะครับดูครับ นี่ครับองค์นี้เป็นนำเลิกหมายเลขสามนะครับ นำเลิกหมายเลขสามครับต่ำถือว่าเป็นเลขที่ต่ำนะครับหมายเลขสาม เลขมงคลนะครับ เนื้อสีเหลืองนะครับด้านหลังนี้ก็จะมีแผ่นทองคำเปลวที่เป็นทองคำแท้ปิดผสมอยู่ด้วยนะครับเป็นเนื้อหามวลสาร นะครับตะกรุดเงินนะครับตะกรุดเงินทองแล้วก็ฝังสะดือเพชรด้วยนะครับดูครับ สวยงามมากครับพี่ๆรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามผมเชื่อได้ว่าต้องเป็นหลวงปู่โต๊ะแห่งอีสานแน่นอนเลยนะครับต้องเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะแห่งอีสานแน่เลยเพราะว่า มีคนที่นิยมสะสมแล้วก็บูชาเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับ องค์นี้ก็เป็นตะกรุดเงินทองเหมือนกันนะครับเป็นว่านสบู่เลือดตะกรุดเงินทองเหมือนกันนะครับนะครับพี่ๆดูนะครับตามความหมายก็ทำอะไรก็มีเงินมีทองนะครับเป็นกุศโลบายของผู้ที่จะนำไปบูชาต่อไปนะครับ ดูมือที่ปิดหน้านะครับ มีความสวยงามมากนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ เป็นหมายเลขสองหนึ่งนะครับใครเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดก็สามารถเช่าบูชาได้เอาไปเสริมสิริมงคลในชีวิตนะครับถ้าตรงกับเลขวันเกิดนะครับก็จะมีผู้ที่นิยมสะสมนะครับ สวยงามมากนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับตะกรุดเงินทองเหมือนกันครับ ดูครับพี่ๆนะครับดูอย่างไวเลยนะครับรายละเอียดพระเนี่ยไม่ได้มีมากนะครับเป็นรายละเอียดที่ เรียบง่ายก็คือเป็นพระปิดตาที่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับบ่งบอกถึงความมีโภคทรัพย์นะครับและความหมายของตะกรุดก็ทำอะไรก็มีเงินมีทองเหมือนเป็นตะกรุดเงินทองนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับก็เป็นรายการเดียวกันก็คือเป็นว่านสบู่เลือดเลขห้าเก้านะครับแต่องค์นี้พิเศษหน่อยก็คือด้านหลังจะฝังรูปเต่านะครับเต่านี้ก็หมายถึงโภคทรัพย์เหมือนกันนะครับเต่านี้ก็หมายถึงโภคทรัพย์เหมือนกันนะครับองค์นี้หมายเลขห้าเก้านะครับเป็นรายการว่านสบู่เลือดตะกรุดเงินทองเหมือนกัน นะครับ ตะกรุดเงินทองเหมือนกัน สวยงามมากนะครับพี่ๆนะครับดูฝ่ามือที่ปิดหน้าหน้าพระนะครับ โอ้ยสวยงามนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับพระนี่อย่างหนาเลยนะครับพี่ๆดูนะครับพระนี่หนามากนะครับผมเชื่อได้ว่าผู้สร้างนี้ไม่ได้หวงมวลสารเลยนะครับอัดเข้าไปอย่างเต็มที่เลยนะครับและพระชุดนี้ก็ยังได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบกและพระอาจารย์สุริยันโกษปัญโยถือได้ว่าเป็นพระนักพัฒนาแห่งแดนอีสานณปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ และอีกประการก็ถือได้ว่าเป็นพระปิดตารุ่นสุดท้ายนะครับเป็นปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกและรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่หาสุภโรเนื่องจากท่านก็ถึงแก่การมรณภาพไปแล้วนะครับ องค์นี้มีความสวยจริงๆครับองค์นี้นะครับ ตะกรุดเงินทองสะดือเพชรเหมือนกันนะครับพี่ๆดูครับเป็นเนื้อทูโทนนะครับ จะทำให้แบบเป็นพระนี่มีมิติอย่างมากนะครับ ถึงห้อยอ่าถ้าเราเอาไปนำเลี่ยมกันน้ำเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนว่าแบบเหมือนพระจะลอยออกมาเลยนะครับ เนื่องจากเป็นมีสองเนื้อในองค์เดียวกันนะครับ ก็ถือได้ว่าผู้สร้างนั้นก็ถือได้ออกแบบได้อย่างสวยงามนะครับ ออกแบบได้อย่างมีพุทธศิลป์ที่สวยงาม และมีความหมายที่ดีเลิศนะครับ ตะกรุดเงินทองนะครับ สะดือเพชรด้วยนะครับ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับ หากพี่ๆชอบหรือสนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ โอเคครับพี่ๆนะครับ หากใครชอบหรือสนใจทักกันเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ชมชัดๆทีละองค์นะครับ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ